มาตั้งร่มบ่ครับ โอ้บ่ได้บินกับเขาเลยมาตั้งร่มมาซานนักแข่งเฮาเนี่ย น้องภูมิครับมออุบล นี่ กับร่มอะไรครับ โอโซนไซส์ สิบสิบหกบ่ โอ้ซาวกว่าว่าสันมันว่า ซาวกว่ายี่สิบสองนะครับ
ไหว้แม่ยานาง
ไปเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อ่าโบกี้ครับจองสนามบินอีกแล้ว
ครับ
สนามบินห้วยตะไมครับอ่า
เก็บไปครับวันนี้อากาศดีมาก
กับเครื่อง ไบเล่สีหวานนะครับ เนี่ย เดี๋ยวรอดูนะครับ นักบินใหม่ครับน้องคอปเตอร์กับเครื่อง อ่า วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ น้ำหนักเกือบร้อยโลเก็บไฟบินต่อไปไฟที่เก้านะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ไฟนะคอยติดตามชมกันนะครับ เครื่อง ดี แอล อี นะครับของน้องท็อป เครื่องที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในตอนนี้นะครับ นี่ ดี แอล อี หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับสำหรับคนที่น้ำหนักเบาๆ บินเครื่องนี้สบายนะครับ อ่าส่วนสูง ไม่ต้องสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับเด็กน้อยก็บินได้ นี่ สวยๆนะครับ Harness เอ็น อาร์ เดี๋ยวรอชมกันครับผมขอบคุณครับจ่านัทครับจ่านัท นี่ ยังรอคือเก่า <laughs> อ่าเดี๋ยวรอดูเครื่องจ่านัทนะครับ จะเป็นยังไงจะบินได้ไหม รอติดตามชมกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยหมอเนี่ย ยังวะ <laughs> สนามทุ่งหญ้าม้าเหมือนเดิมนะครับ สองร่มอยู่บนฟ้าคือจานัทและ อ่าโบกี้นะครับศรีสะเกษ ปล่อยร่มนะครับจานัทปล่อยร่มแล้ว โบเห็นว่ะ
ไปเขาประดับยศ ไปวันนี้แก้วสองแก้วโรงเรียนแล้วบัดนี้ พูน จะไปหรอกลงมาพูนโฆษณาจะไปเขาป้าพูน
เขาปลาแล้วไม่ต้องไปเก็บดอก จานัทปล่อยนักโดดร่มสองลำนะครับ
ปล่อย เรียน กิมรวดเป็นไปพันไอ้ไปน้ำ
มีนักนักโดดร่มสองสองท่านนะครับโดดลงมาแล้วนะครับ จากเครื่องจานัทนะครับนี่
เรียน
เข้าป่าพอดีนะครับ ไปตามเก็บเรือเนี่ยสองนักบินเนี่ย
เอาสองแก้วสองแก้วมันโรงเรียนแต่เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดจะไปตามเก็บเนี่ยไปตามเก็บเอาเด้อ
เดี๋ยวไปเรียนที่ไหน
เขาป่าแท้
ไปผู้ใดแล้วมัน
สองส่วนสองไล่ใบเล่นะครับเอ้ยทันไหมครับแซงแซง เอ้ยเอวันแซงแซงแซงโอโซนเอ้ยแซงเรียบร้อยนะครับโหดเกิน
หาก่อน
จานัทนะครับศรีสะเกษ ทีมงานดูครับทีมงานดูทีมงานนะครับผู้คุมผู้คุมเอ้ย <laughs> เออผู้คุมผู้คุมครับ เอฟวันแซงรอบสองอีกแล้วแซงไปอีกแล้ว ครับน้องท็อปครับน้องท็อปน้องท็อปอุบลนะครับไม่ใช่ศรีสะเกษแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้ว เออโบกี้ครับโบกี้ครับ ปาบ ไป ไปต่อเลยไปเลย ไปเลยงามงาม เออ เออ สั้นตัว อ่าน้องท็อปนะครับเก็บไฟเท่าไหร่ครับน้องท็อป น้องอะไรนะน้องท็อปเป็นบ่ อ่าเก็บไฟเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าสิบกว่ายี่สิบเนี่ยครับ
ประมาณยี่สิบเนาะตีไปเลยอ่าโอเคเดี๋ยววันนี้น้องท็อปมาบินกับเครื่อง อ่า ดี แอล อี หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับเก็บไฟ เป่าโทนไหมเปิด control ใหม่นะครับว่าจะกิ้งหรือจะได้ครับ <laughs> อ่าโอเคพร้อมแล้วสตาร์ท วิ่งยาวๆเลย พร้อมแล้วไป วิ่งไปวิ่งไป เอาลงอีก เป็นน้ำหนักเบานะครับบินไม่ไปนะครับวันนี้เอ้ยดูครับบินบินอยู่กับที่นะครับนี่นี่นี่ บินไม่ไปเลยนะครับ เออน้ำหนักนักบินเบามากนะครับ นี่นะครับต้องลดไซส์ขนาดร่มแล้วนะครับ จานัท จานัทแซงจานัทแซงจานัทจะแซงอีกแล้วครับบินไม่ไปนะครับเออเออไม่ไปครับ จานัทแซงไหม โอ้ แน่นอน น้องท็อปนะครับเครื่อง ดี โอ อี นะครับเบามากนะครับ บินไม่มานะครับวันนี้ บินอยู่กับที่ครับเออ
คนเครื่องเครื่อง
ต้องต้องเอาก้อนหินถ่วงน้ำหนักแล้วนะแบบนี้ครับ เอาลงมาเลยครับเตอร์นะ โอ้ เตรียมเตรียมจะงอกขาเว้ย ไฟที่สิบแล้วนะครับ ยืนได้ตั้งแต่ไฟที่สองที่สามนะครับ ตอนนี้ถึงไฟที่สิบแล้ว เริ่มจับอาการเริ่มจับทิศทางได้แล้วนะครับ คอปเตอร์ อ่าเดี๋ยวมาดูไฟที่ไฟที่ไหนที่สิบที่เอสบ่เนี่ย สิบนะครับอ่าไฟที่สิบ ยังยัง หมอบอลแลนห้ามอย่างเดียวเว้ย <laughs> ขี้ข้านพอ
เห็นลูกบิน
ฮะ
เห็นลูกบินได้เราก็ดีใจ
อ่า <laughs> สุดยอดมากนะครับไฟที่สิบนะครับอาจารย์
เราก็จับปีกกล้ากางแขนปีก
อ่า ไฟเอกการนะครับสายดีดมาอีกแล้วเฮ้ย อ่ามาไกลนะครับวันนี้ต้องเก็บนานๆนะครับ อ่าพี่เอกการนะครับสายดีดออนไลน์ นี่นี่นี่สุดยอดมากนะครับพี่เอกการนะครับ เดี๋ยวมาดูพี่เอกแบกแบกวิ่งนะครับวันนี้ โอเคครับ ว่าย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  โว้ย ตามร่มเด้อ ขี่น่าจะขี่ไปผัด ขี่หลายคนอยู่ มันมันตดมันกันไว้โดน โอ้ยโอ้ยลมพับเครื่องก็ยังได้เอ้ย <laughs> เออเอาไม่ไม่สตาร์ทเร็ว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  กำลังได้คลิปอยู่เร็ว เออเอาเร็วเร็ว เร็วเออเอาให้ได้เอาให้ได้ ถอยไปถอยไป โอ้ยเอาให้ได้แม่ เอาเองเอาเอง ลงแล้ว ลมสมิงกำลังมวนครับ คอปเตอร์ landing ครับ flight ที่สิบนะครับ เหล่งมาเอกเหล่งมาเอกเหล่งมาเอกสูงๆมาเอก เติมมาเอกมาถึงนี่ เมิดเมิด เออเออครับตัวที่น่ะ เออ โอ้ย แม่เราเกลียดอะไรครับหมู่บ้านเราเกลียดเกลียด เราสูนมาสั่น
ว่าบินกันมานี่บ่ทันกันบ่เจอลงไงแล้วลง เคยมีโอกาสแก้ตัวมีเสามีแรงเด้ แต่ไม่ได้กี่บินเสาบินแรงนะบ่ได้บินแต่ยามแรงเลย
การครับ landing ครับ
จนมืดนะครับ
เอาจนมืดเลยนะพี่เอกเนี่ยแก้แค้นนะครับเมื่อวานนี่โอ้ยเซ็งมากไม่ได้บิน
แก้แค้น
พระเอกตะการลงอย่างปลอดภัยเออวันนี้พระเอกแน่นอนจริงๆนะครับ อารมณ์ดีเลยนะครับเมื่อวานนี่ซีเรียสมากนะครับ วันนี้พระเอกอารมณ์ดีมากนะครับ
ตรงนี้ครับ
เอ
ห้องสองอาทิตย์ฟ้าทั้งนั้น
อ เป็นไงบ้างครับอ่ะสัมภาษณ์นะครับเมื่อกี้ไปไหนมา
เที่ยวถนนครับ
โอ้ไปไกลมากเลยนะปากี่กี่กิโลเมื่อกี้
หาเอฟ ซี หา เอฟ ซี หา เอฟ ซี
เอฟ ซี เจอไหมครับ
ไม่เจอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
อ่าวันนี้แก้แค้นนะ เออสำเร็จใช่ไหมอ่าบรรลุเป้าหมายเออพี่เอกการครับผมนี่
ยอด